พาคุณผู้ชมค่ะไปนี่เลยไปดูแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดตรังกันนะคะ ทางด้านเทศบาลนครตรังค่ะ ได้ทดสอบระบบเต็มรูปแบบ ม่านน้ำและน้ำพุเต้นระบำ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองตรังนะคะ มีพี่น้องประชาชนมาร่วมชมกันเป็นจำนวนมากค่ะ ที่สวนสาธารณะสักกะพังสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยดรสัญญาศรีวิเชียรนายกเทศบาลนครตรัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว ผู้นำชุมชนและประชาชนจำนวนมาก ร่วมรับชมการทดสอบระบบม่านน้ำและน้ำพุเต้นระบำ ภายในงานนะคะมีการโชว์น้ำพุเต้นระบำและวิดีทัศน์ผ่านม่านน้ำเรื่องพระยารัศดาผู้สร้างเมืองแห่งปักใต้ปฐมบทยางพาราไทย เทศบาลนครตรัง นครแห่งความสุข ท้องทะเลตรังปะการังใต้ทะเล เสน่หาดทรายงาม หลากวิถีแผ่นดินตรังพหุวัฒนธรรมผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว และรวมไปถึงสีสันเส้นแสง Color of Light ทั้งนี้นะคะ โครงการน้ำพุดนตรีกะพังสุรินทร์ค่ะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่จะช่วยสร้างสีสันและความประทับใจให้แก่ประชาชนและรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาเยือน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาพื้นที่สาธารณะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนค่ะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรอบเป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะสำหรับสวนสาธารณะกะพังสุรินทร์นะคะ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมืองตรัง มีพื้นที่กว่า 46 ไร่ มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 100 ปี ปัจจุบันค่ะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ การพัฒนาระบบน้ำพุดนตรีนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของศักยภาพการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดตรังได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ